สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาทำอาหารนะ ไม่ได้มาทำกับข้าวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ หรือว่ามาแนะนำอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยขาดไม่ได้แน่นอนนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือ เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ อันนี้ของ fika นะฮะนี่ Induction Range นะครับ เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้ากำลัง 2,000 วัตต์นะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากร้านอามาทัสนะฮะ ในเมื่อมีกระทะ fika แล้วนะครับ แล้วก็คืออยากได้เตาอ่ะ เห็นมันสวยดี คือสีมันคล้ายๆกัน มันเข้ากันมาก โดยเฉพาะบ้านที่แต่งบ้านสไตล์มินิมอลเนาะ มินิมอล มูจิมูจิอะไรอย่างงี้นะ ผมว่าโอเคเลยอะนะครับ มา เดี๋ยวผมจะลองมาดูข้างในกันนะครับ อันนี้คือกล่องด้านในนะ ที่จริงเขา ส่งมาด้วยกล่องข้างนอกอีกชั้นหนึ่งนะครับ กล่องข้างในสวยมาก นะครับ กล่องเขาทำมาสวยเนาะ fika เนี่ยนะครับ อันนี้คือด้านหนึ่งและอีกด้านก็เป็นอย่างนี้ นี่ นะครับ ข้อมูลก็จะบอกเป็นอะไรนี่น่าจะเป็นรุ่นนะครับ 220 โวลต์นะครับ 50 เฮิรตซ์ 50 เฮิรตซ์ แล้วก็ 2,000 วัตต์นะครับ นี่ มาดูข้างในดีกว่า ด้านในก็จะ มีกล่องโฟมกันกระแทกอีกชั้นหนึ่งนะ แน่นเหมือนกันอ่ะ ปั๊บ ออกมาแล้ว ห่อด้วยถุงพลาสติก อันแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือ คู่มือการใช้งานนะครับ อันนี้จะเป็นทั้ง ภาษาอังกฤษ และเวอร์ชั่น ภาษาไทยนะครับ อันนี้ให้มาอยู่แล้วนะครับ ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นเตาเนาะ ก็จะเป็นตัวเครื่องหลักเลยนะครับ เดี๋ยวออกมาก่อน อันนี้ไม่มีอะไร เก็บ นี่ เตา fika เอากองไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ปุ๊บเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆสวยเนาะ พูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับอันนี้เขาออกแบบมาสไตล์สแกนดิเนเวียนะครับซึ่ง มันเหมาะกับความเป็นมูจินะครับมันเป็นมูจิมันสไตล์แบบ เขาเรียกว่าอะไรมินิมอลมินิมอลนะสีเขาจะออกสีครีมนะครับสีครีมคล้ายๆกับสีของกระทะ fika เลยนะครับสีครีม นะฮะ หน้าปัดเนี่ยจะเป็นระบบสัมผัสหมดเลยนะมี4ปุ่มนะครับอันนี้เป็นหน้าจอแสดงผลและก็เป็นปุ่มหมุน นะฮะนะครับ นี่ สายไฟที่ให้มาก็ยาวประมาณ เมตรกว่าๆนะครับ ส่วนหัวปลั๊กเนี่ยใช้กับเตาเสียบบ้านเราได้เลยนะครับอันนี้เป็นแบรนด์นำเข้าจากประเทศเกาหลีเลยนะครับ หน้าเตาของเขานี่จะเป็นเซรามิกกลาสนะครับอันนี้จะทนความร้อนทนทานสูงมากนะฮะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดง่ายด้วยเนาะข้างๆขอบเตาเนี่ยมันจะมีร่องอยู่ผมคิดว่าเขาน่าจะเอาไว้กัน น้ำล้นอะไรสักอย่างสมมุติว่าน้ำล้นออกจากหม้อนะเขาทำร่องไว้นะครับนี่ ส่วนด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนะเห็นไหม ด้านหลังจะเป็นตัวนี้เป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับพัดลมใหญ่มาก เนาะแล้วก็เป็นแท่นวางอยู่4จุดนะครับแต่ละแท่นก็จะเป็นยางที่แบบกันลื่นนะครับสัมผัสได้ถึงความหนืดนะครับเวลาเอาวางเตาแล้วมันก็ มั่นคงเนาะ มั่นคงแน่นอนนะครับไม่ลื่นโอเค อ่ะหลังจากเห็นรูปลักษณ์ภายนอกนะครับไปเรียบร้อยแล้วมันสวยงามต่อไปจะเป็นการทดลองการใช้งานให้ดูนะครับฟังก์ชันต่างๆเนาะนะฮะ และนี่ไงกระทะ <laughs> ที่บอกสีคล้ายๆกันเลยเนาะจะต้องมีกระทะนะครับถึงจะทดสอบเจ้าตัวนี้ได้นะครับไม่งั้นเขาจะไม่ทำงานเนาะอ่ะเดี๋ยวมาลองกันดีกว่าว่าเขาไม่ทำงานอะไรยังไงนะตอนที่เราเสียบปลั๊กนะครับหรือว่าเปิดสวิตช์เสียงเขาจะดังอย่างนี้นะ เห็นไหมปุ๊บแล้วเขาก็จะขึ้นตัว C อย่างนี้ขึ้นมานะครับอันนี้คือพร้อมใช้งานเนาะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับเครื่องรุ่นนี้จะมีปุ่มการทำงานแค่4ปุ่มนะครับ1 2 3 4ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งเวลานะครับเราสามารถตั้งเวลาได้ตั้งแต่1นาทีจนถึง99นาทีนะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อก ความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยเวลาเราทำอาหารไว้ขนาดไหนเราก็จะล็อกไว้เผื่อเอามือไปโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนอันนี้เป็นฟังก์ชันจะสลับระหว่างบางคนชอบทำอาหารที่บอกว่าเป็นอุณหภูมิองศาเซลเซียสนะครับบางคนชอบทำอาหารแบบว่าใช้มาตราเป็น power นะครับ กี่วัตต์อะไรเงี้ยนะครับ160 วัตต์200 วัตต์อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะอันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับเดี๋ยวลองเปิดนะ ปุ๊บเนี่ยมันก็จะออนนะฮะตอนแรกเราเปิดไปปุ๊บ พัดลมเขาจะทำงานอย่างนี้เลยเขาจะเสียงก็ไม่ดังมากนะถือว่ากลางๆนะครับ ถ้าไม่มีอะไรไปวางเขาอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเสียงเขาจะดับไปเอง เห็นไหมครับถ้าหากว่าเราไม่ไปทำอะไรเขาเขาก็จะกลับมาโหมด standby นะครับแล้วก็พัดลมก็จะอยู่อีกสักพักหนึ่งประมาณสัก20 วิ20 กว่าวิแล้วเขาก็จะดับลงนะครับทีนี้เราลองมาใช้งาน ถ้าหากว่าเราเปิดปุ๊บ แล้วเราจะตั้งเลยนะครับอันดับแรกเขาจะขึ้นมาเป็น power 6 นะครับ6เนาะ ถ้าไม่มีอะไรวางเขาจะขึ้นอย่างเงี้ย นะครับ EO เหมือนกับ ไม่มีอะไรให้ฉันทำอ่ะ <laughs> เขาก็จะขึ้นเป็นอย่างเงี้ยนะแต่ว่าสักพักเขาก็จะดับไปนะคือไม่มีอะไรให้เขาทำเขาก็จะดับไป เห็นไหมครับเขาก็จะกลับมาอย่างนี้เหมือนเดิมและสักพักพัดลมก็จะดับไปเนาะเพราะฉะนั้นจะทดสอบได้ผมก็ต้องใช้กระทะนะครับที่สามารถใช้ได้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้นะ กระทะหรือหม้อที่สามารถใช้ได้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับจะต้องระบุไว้ชัดเจนว่าใช้ได้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเพราะว่าเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเขาจะอาศัยการเหนี่ยวนำไฟฟ้าทำกับตัวกระทะโดยตรงนะครับอันนี้มันจะร้อนนะฮะมันจะร้อนที่ตัวกระทะเลยเพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนผสมของเหล็กอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นอลูมิเนียมไม่ได้นะครับนะ ไม่งั้นจะขึ้น error เลยนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อต้องดูดีๆนะ ไปเดี๋ยวลองเทน้ำใส่ อันนี้ไม่ได้ทำอาหารนะคือต้มน้ำ <laughs> ต้องใช้กระทะเพื่อทดสอบเนาะไปทีนี้ไปเปิดเครื่อง ปุ๊บนะครับเราก็มาเลือกว่าเราจะเอาแบบ เป็น power พลังงานนะครับก็สามารถ ปรับได้ตั้งแต่1จนถึง9เนาะ9นั่นก็คือพลังงานเยอะสุดก็คือ 2,000 วัตต์นะครับ P นี่ก็เป็น power เป็นวัตต์นะครับแต่ถ้าเราจะถนัดที่จะแบบใช้องศาเซลเซียส นะครับมันก็จะเป็น C เริ่มต้นที่ C9 คือสูงสุดเลย นะครับ อันนี้น่าจะ เท่าไหร่นะคู่มือเขามีบอกอยู่นี่นะครับ C9 เท่าไหร่220 องศานะครับถ้าเป็น C เนี่ยเขาก็จะเริ่มตั้งแต่60 องศาจนถึง220นะครับส่วน power เขาจะเริ่มตั้งแต่200 ไปจนถึง 2,000 วัตต์เลยนะครับอันนี้ C9 เนาะก็สามารถปรับได้ตั้งแต่1ถึง9เหมือนกันนะครับ แป๊บเดียวน้ำเดือดเลย เนาะ อันนี้เป็นเดี๋ยวทวนให้ดูอีกทีอันนี้ปุ่มตั้งเวลานะครับเนี่ยก็ เริ่มแรกเขาจะขึ้นมา10นะครับ10 นาทีนะครับเขาก็จะนิ่งอย่างนี้นะครับ แต่ให้เขากระพริบเราก็สามารถปรับได้นะครับตั้งแต่เนี่ย1จนถึง99 นาทีเลย เดี๋ยวหมุนให้ดูเลยนะ ปุ๊บ นี่นะครับ ถ้าคือเราตั้งแล้วถ้าเราไม่ทำอะไรของเขาถ้าเขานิ่งปุ๊บแสดงว่าเนี่ยตั้งเวลาได้99ถ้าเราจะไม่ตั้งเวลาเรากดค้างไว้ อย่างนี้นะครับก็คือไม่ได้ตั้งเวลาแล้วมันจะมีไฟสีฟ้าออกทุกอันนะครับ ส่วนปุ่มที่2ก็คือการล็อกสมมุติว่าเราตั้งองศาไว้ประมาณนี้นะครับเราก็กดค้างไว้ เป็นการล็อก LO นะครับน่าจะย่อมาจาก LOCK ล็อกอะไรอย่างนี้นะฮะส่วนอันนี้เป็นการปรับฟังก์ชันอย่างที่บอกไปแล้วเนาะ กดไม่ได้นะครับเพราะเราล็อกไว้เราต้องคลายล็อกก่อน นี่นะครับจะปรับใช้แบบไหนก็ได้สุดท้ายคือการปิด ปุ๊บนะครับเครื่องจะใช้ลมเป่านะครับให้ เครื่องเย็นสักพักหนึ่งนะครับถึงจะหยุดการทำงานของเครื่องเนาะ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรีวิวอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในครัวนะครับหรือว่าภายในบ้านอีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้า FIKA Induction Range นะครับผมว่า ไม่ได้ชอบเฉยๆ <laughs> คือรักเลยนะครับต่อไปก็จะเอามาทำอาหารให้ดูบ่อยๆนะครับก็ แล้วก็จะคงจะหากระทะมาเพิ่มนะครับมันเหมือนความหลงไหลอะไรสักอย่างเพราะของเขาใช้ดีนะเป็นแบรนด์นำเข้าจากเกาหลีเลยนะใครสนใจเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของร้านที่ผมซื้อไว้ให้นะครับร้านอมทัสนะครับแล้วก็ไปดูข้อมูลอะไรก่อนได้ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับเพราะว่ามันเป็นความชอบนะใครที่ชอบทำกับข้าวก็จะเข้าใจนะฮะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีรีวิวแบบนี้แหละอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านเนี่ยมาเรื่อยๆเลยวันนี้ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ